ต้นนี้ดอกหาชิบวัดดอกสปอร์ไล่ำลังคุดคุดคุ้มเฉียวบ้างเสาสุลาเซียวเอามาดูส่วนมาจีแฉบ,บเหมนจักเส้นเชาหาเส้นนี่เชาหาเส้นกับมินหนึ่งน้อยหนึ่งนี่แหละ กำลังตั้งเสาเนี่ยสียขวดยู่เอาดูดเข่าบ่ได้โยนมันอยู่ในคันคันน้องสะกำลังใส่ยหัวเห่าบทที่จับดอกไฟเอามาเสียบกันเลยเสียบเขาวว่าหัวหลัก ជា and and ំម្រើន់ក្រានចាងពីខ្្ទី្ទៅជាងពីខ្្ទី្ទៅ្រាន់ក្រាន ตั้งๆเสาโซลารเซลล์ได้หนิเด้อใช่สามดอกควายกันไปกันมาสายหนึ่งบุนเหมินสายไฟเด้หนิบนนนุนเหมินส,สายไฟส่งรอยซาสายไฟสุลารเซลล์สามสิบอันดึงมาแต่เทียงนี่ใส่ยลายดอกก็ได้ว่าสซใส่จักแปดดอก นี่ดอกที่สามกําลัางติดตั้งปีนคามคามลังเทียงนี่ไปใส่ปลาย่างพอดีตุกใส่ปลาย่างจุดมันหูลอยเปอร์เซ็นต์เลยว่ะนะปลาย่างทนทุนท่งสูงผมกระปลาม่ว,มวงเดี๋ยวต่อไปหันที่ยิงมาทางนี้ยิงมาทางนั้นกําแพงประมาณยี่ลอยเมตร แบงเกียรยน้องคุณที่ใส่รักเดียวนีะ่ยิ่งขน,นาดยิ่งสาดไปสาดไปตามจุดทีห้องต้องการอันนั้นแบเกี้น้องซะที่ในนี้ถ้าเกิดใส่ได้ชีดอกแต้ตัวไปเขาบ่บแจกอ่ยังใส่เพื่ออีกอืมเปลี่ยนดอกตัวนี้อยอดดอกไม้ใส่เอาดอกยิ่งไกลตัวนี้มันยิ่ยงโบกไกลบนไดดอกสองไกลตัวนี้ ดอกสองไกลมามาใส่แทนตัวนี้ดอกหาชิบวัดดอกสปอตไลนี่นองแขกเบิ่งัูมนจับลักตัวนี้สองลัก ลุทตัวนั้นครึ่งหนึ่งรุดตัวดอกไปที่วัดน่ะครึ่งหนึ่ง